นายไพศาลพืชมงคลอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าบทเรียนชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านรัฐบาลขายชาติของยูเครนไปลากเอามหาอำนาจจากแดนไกลนับหมื่นไมล์ให้ขนขีปนาวุธมาตั้งแต่จ่อถล่มรัสเซียหน้าบ้านและยังชักชวนต่างชาติมารุมกินโต๊ะรัสเซียซึ่งเป็นมาตุภูมิเดิมของตนอีกเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่ปรากฏต่อชาวโลกขณะนี้ หนึ่ง บ้านเมืองพินาศยับเยินประชาชนบ้านแตกสาแหรกขาด สอง เศรษฐกิจชิบหายวายวอดทั้งประเทศ สาม เสียดินแดนไปแล้วสามแคว้นคือไครเมียและสองรัฐอิสระที่เพิ่งแยกตัวออกไปใหม่ หากรุ่มร่ามต่อไปก็อาจจะต้องเสียอีกสามแคว้นที่อาจประกาศแยกดินแดนออกไปตั้งเป็นรัฐอิสระเช่นเดียวกัน นายไพศาลกล่าวว่าวันนี้ยังไม่สำเนียกอีกหรือว่าการไปชักชวนต่างชาติเข้ามาทำให้ต้องเป็นศัตรูกับรัสเซียใกล้ๆบ้านนั้นเอาเข้าจริงไม่มีหน้าไหนยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างมากก็ส่งอาวุธให้คนยูเครนไปตายเองนี่คือน้ำใจแท้ของพวกล่าอาณานิคมมาตรการคว่ำบาตรอย่าได้คิดว่าจะได้ผลอะไรเป็นแค่มาตรการคว่ำกระโถนที่คว่ำกันมาห้าสิบปีแล้ว ยิ่งคว่ำก็ยิ่งทำให้ประเทศที่ถูกคว่ำบาตรเข้มแข็งและมีจำนวนมากขึ้นจนรวมตัวกันกว่าค่อนโลกไปแล้วก็ยังไม่สำเนียกนายไพศาลกล่าวอีกว่านี่คือบทเรียนที่คนไทยจะต้องทำความเข้าใจให้ดีว่าบัดนี้มีปรากฏการณ์ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านไปร่วมกับต่างชาติถิ่นแดนไกลมาต่อต้านเพื่อนบ้านกันเองกำลังเกิดผลกระทบอย่างกว้างขวางทั้งประเทศหากแก้ไขไม่ทันก็ให้ระวังบทเรียนแบบยูเครนให้ดีมันจะเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราก็ได้ ส่วนกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ออกมาโพสต์จี้รัสเซียให้ถอนทหารออกจากยูเครนว่าคุณพิธาเป็นคนหนุ่มที่สดใสและฉลาดทั้งเก่งด้วยก่อนจะออกความเห็นในเรื่องต่างประเทศควรจะได้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วนและฟังเรื่องอย่างละเอียดจากทุกฝ่ายไม่ใช่ล่าอาณานิคมว่าอย่างไรก็ว่าไปตามทุกเรื่องไป หนึ่ง เรื่องรับโรฮิงญามาลี้ภัยหลบภัยในต่างประเทศก็ขายหน้าเขาไปหนหนึ่งแล้ว สอง คราวนี้มาร้องเรียนให้รัสเซียถอนทหารจากยูเครนอีกสถานการณ์มันจบสิ้นไปโดยพื้นฐานตั้งแต่เมื่อวานแล้วอย่าไปวุ่นวายกับเขาเลยครับหาเวลาศึกษาค้นคว้าเรื่องการล่าอาณานิคมในประเทศไทยหน่อยก็จะดี